มาแล้วครับคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งชิ้นครับช่วงนี้ ห่างหายไปนานไม่ได้สั่งอะไรเลย พอดีว่าช่วงนี้ที่บ้านเนี่ยนาฬิกามันคอยจะ คอยจะตายบ่อยเดี๋ยวถ่านหมดเดี๋ยวถ่านหมดก็เลย อืม ยุคนี้ ดิจิตอลมันกำลังปลายยุคแล้วเนาะ Quantum จะมาแล้ว ใช้นาฬิกาดิจิตอลซะเลยดีกว่า นะครับเรายังใช้นาฬิกาอนาล็อกอยู่เลยอ่ะติ๊กตอกติ๊กตอกต๊อกแตกต๊อกแตกอ่ะ แล้วก็ แบตมันก็ค่อยจะหมด นี่ฮะก็เลยสั่งมาเป็นนาฬิกาดิจิตอลแต่นี้ไม่แพงครับ ร้อยกว่าบาทเอง นะฮะแต่ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวดูกันครับ นี่นี่ใส่ก็ใส่ถุง เหมือนถุงกันน้ำแต่ไม่กันนะครับเพราะว่ามีช่องให้น้ำเข้าได้ถ้าถ้าตกน้ำนะครับ นะฮะ ก็ตัดเลย มันเป็นถุงนิ่มๆนี่นะครับ เนี่ยตัดเลยตัดเลย ตัดให้ขาดเลยชับชับชับนี่ครับ นี่ครับออกมาแล้วนี่ ข้างในนี่ไม่มีอะไรแล้วครับมีแต่เป็นถุงดำเฉยๆนะครับเรียบร้อยอ้าวแยกไป ข้างในเขาก็จะมีเป็นอย่างนี้ครับเป็นกล่องนาฬิกาแล้วก็แพ็คด้วย พลาสติกบับเบิ้ลมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ โอ้ดีมากเลยนะครับ แล้วก็การจัดส่งก็ประมาณห้าวันเองนะครับประมาณห้าวัน นะฮะจากวันที่เราสั่งนะครับ กว่าจะมาถึงเราเนี่ยประมาณห้าวันก็ถือว่าโอเคอยู่นะ นะครับระยะเวลาในการจัดส่งก็ถือว่าเร็วอยู่ นี่ บับเบิ้ลออกมาแล้วนะครับนี่แกะบับเบิ้ลออกมา โอ้บับเบิ้ลแผ่นใหญ่ด้วยทีเนี่ยครับ ก็จะเป็นนาฬิกาดิจิตอลประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้เอาบับเบิ้ลออกไปนะฮะ ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับประมาณนี้เองนะครับนี่ฮะกล่องอยู่ในสภาพดีมากนะครับดีมากเลยนี่ฮะ ดีมากนะครับ ลองแกะออกมาดูครับ เออเหมือนว่าร้านค้าเขาใส่ใจในการ ในการส่งในการแพ็คนะแต่ว่า ซองข้างนอกก็ใช้เป็นซองงั้นเพราะข้างในเนี่ยมันมีกล่องแข็งนะครับ นี่เลย เป็นนาฬิกาดิจิตอลแบบนี้เลยนี่ ก็มีคู่มือมาให้นะครับนี่ มีคู่มือมาให้ เป็นภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะครับ ก็โอเคอยู่ นะฮะ แยกไปอ่ามีขาตั้งนะครับมีฐานตั้ง นะฮะ ฐานตั้งนี่ก็น่าจะถอดออกได้นะครับถอดออกได้ฮะแต่เราไม่ต้องถอด อย่างนี้เลยนะครับตั้งอย่างนี้เลย ก็ เวลาเปิด อันนี้เขาไม่ได้ใส่ถ่านมาให้นะครับ ไม่ได้ใส่ถ่านมาให้แต่ว่ามันจะมี เสียบอะแดปเตอร์ได้อ๋อ เดี๋ยวดูสิ อ๋อเขามีสายมาให้ครับนี่ ข้างหลังก็โอเคอยู่นะครับ ข้างหน้าก็ทำเป็นเลียนแบบไอ้นั่นเลยฮะ เลียนแบบตัวหนังสือ แอล อี ดี นะฮะ เจ็ด segment แล้วนะครับ แอล อี ดี เจ็ด segment เขาเลียนแบบตรงนั้นมาเลย วิธีการก็คือ เอานี้ไปเสียบอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็อันนี้มาเสียบเข้าที่นาฬิกานี่นะฮะ นาฬิกาตรงนี้นะครับ รูนี้ฮะ เสียบเลย เราเสียบเข้าไปเลย ปั๊บ นี่ เสียบเข้าไปแล้วนะครับ ก๊อกติดแล้วนะฮะ อ๋อ แล้วเขาก็จะมีร่องพับตรงนี้ นี่ พับอันนี้ติดเข้าไปนะครับ พอพับเข้าไปปั๊บเนี่ย แน่นสนิทปั๊บมันก็จะเรียบ นี่ฮะ เรียบครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่มีส่วนที่โดออกมา มันจะเรียบเลย แล้วก็ตัวนี้เราสามารถที่จะร้อย เนี่ย ออกอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือจะร้อยลอดออกมาใต้นี้วางแถบนี้ก็ได้ ร้อยลอดมาด้านหน้าก็ได้ ไปด้านหลังก็ได้นะครับ นี่ฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นร่องพอดีนะครับ ร่องพอดีเลยนี่ นี่นะครับ กดเข้าไปแล้วมันจะพอดี โอ้ ดีมากนะครับ นี่ โอเคนะครับ สินค้าออกแบบได้ดู ดูภูมิฐานใช้ได้นะครับ พลาสติกดูเนียน ดูเนียนมากเลยนะครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราลองเสียบ เราเตรียมอันนี้มาแล้วครับ นี่ นี่ครับ อ่า เตรียมมาแล้ว เดี๋ยวเราลองเสียบดูเลย เสียบ ปั๊บ นี่ โอ้โห นี่ครับ เสียบแล้วจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ โอ้โห สวยงามมาก โอ้ อันนี้บอกด้วยนะครับว่าสาม อุณหภูมิ สามสิบ องศา อันนี้เป็นเวลา เรายังไม่ได้เซตเวลานะครับ ยังไม่ได้เซตเวลาไว้ ปุ่มเซตก็อยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่มเซตเวลา ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเวลาเท่าไหร่ เอ่อ ดูในมือถือ ก็ไม่ได้อีก มือถือกำลังทำงาน นะฮะ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ตั้งปุ่มเซตตรงนี้นะครับ ปุ่มเซต แล้วก็มี up มี down นะฮะ แล้วก็ reset แค่นี้เองง่ายๆครับ กดปุ่มเซตปั๊บ องศา C นะฮะ เราไม่เอานะครับ ก็กดผ่านไปอีกที อะไรเนี่ย เอ หนึ่ง นี่กันตั้งปลุกป่ะเนี่ย temperature ไม่ใช่นะครับ กดไปอีกทีหนึ่ง เอ สอง อ๋อ นี่เป็นตั้งปลุกแล้วครับ เอ สาม เอ สี่ อ่ะ พอมาถึงตรงนี้ มีสี่รายการ ตั้งเป็น พี เอ็ม พี เอ็ม เอ เอ็ม เอ ที่จริงมันตั้ง มันเป็นแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้นะ เออ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ อัพปั๊บ นี่ครับ อัพตัวนี้ก็กลายเป็น สิบสอง สี่สี่ นี่อะไรเอ่ย สิบสอง สี่สี่ อัพ สาม หนึ่ง สอง สาม นะฮะ โอเคครับ ตั้งเป็น พี เอ็ม นะฮะ แล้ว รีเซ็ตอีกที สามสิบเจ็ด อันนี้คืออะไรเอ่ย โอเค เดี๋ยวเรามานั่งเล่นอีกทีนึงนะครับ มานั่งเล่นอีกทีหนึ่งว่าวิธีการปรับเขาจะตั้งยังไง จริงไม่ยากนะครับ ก็จะมีอยู่แค่นี้เองครับ แต่ว่ามาถึงตอนนี้สินค้าเขาใช้ได้นะครับ โอเคใช้ได้ นะฮะ เหลือแต่การปรับตั้งค่าเวลา เนี่ยเป็นแสง สีชมพู นะฮะ สวยงามมากเลยครับ สวยงามมาก นะ ราคาแค่หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทครับ ค่าส่งอีก สามสิบบาท ประมาณนั้นประมาณนี้ครับ ก็โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่มาเป็นพยานในการแกะกล่องตรวจสภาพสินค้าออนไลน์กับเรานะครับ ก็เป็นว่าสินค้าของเขาดีครับ เนียนนะครับ คุ้มค่าเกินราคาครับ คุ้มค่าเกินราคานะฮะ เนี่ยทั้งงานงานประกอบงานพลาสติกเนี่ยดูดีมากเลยนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเราไปตั้งกันหลังไมค์นะครับ โอเคครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ ปลอดโรคปลอดภัยนะครับ โอไมครอน ขอให้ผ่านไปด้วยดีนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ